สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนจ้า มาพบมาพ้อกับนางไก่อีกแล้วจ้า มื้อนี้ไก่พามากินขนมเส้นเด้อพี่น้อง ขนมเส้นน้ำยา น้ำยากะเทิน เทิงกะทิ เทิงกะปิ เทิงปลาร้า <laughs> ลูกชายมาหา หากะกลับไป ป้าป้ากำลังไปส่ง ไก่หากะได้ถ่ายคลิป ก็สิเป็นยากๆ อยู่เฮ็ดกับข้าว โดนๆ เพิ่นมาหาเทื่อหนึ่ง พุ้นน่ะพี่น้อง ใส่ลูกชิ้น บ่ได้ใส่ตีนไก่ เพราะว่าบ่ได้เอาออกจากช่องฟรีซ <laughs> ลูกชายลาวมักกินลูกชิ้น ก็เลยใส่ลูกชิ้น เฮ็ดหม้อบักใหญ่เด้อพี่น้อง แต่ว่าหั้นห่อไปให้ลูกชายพร้อม ต้มขนมเส้นไปให้ประมาณโลกว่าพุ้นแหล้ว มาเด้อจ้า มากินนำกัน โดนๆ เขามาหาเทื่อ เขาวันเกิดไก่นั่นล่ะ เขาส่งของขวัญมาให้ แต่ว่าเขาเฮ็ดงาน เขาก็เลยบ่ได้มา หาก็ได้ไปฮับมา เขาหยุด มื้อนี้ไป ป้าป้าไปส่งก็สิเลยไปเฮ็ดงานเลย เข้างานบ่าย 3 ไก่ก็หาก็ได้ถ่ายคลิป ยากเฮ็ดกับข้าวให้ลูกพี่น้อง โดนๆ มาหา ย้านแต่ลูกบ่ได้กิน เทิงเฮ็ดหมูจุ่ม เทิงเฮ็ดขนมเส้น เทิงเฮ็ดแกงพะแนง อันของที่เขามักกันนะ พุ้นน่ะ มาเด้อจ้าพี่น้อง โอ้ย มาแซ่บๆ นำกัน ไก่เฮ็ดหม้อบักใหญ่เด้ น้ำยาปลานิล ปลานิลโตบักใหญ่เลย ไก่เห็น โอ้ย เป็นตามาเฮ็ดน้ำยาแท้ กระชายเด้อพี่น้อง ไก่มักกินกระชาย กระชายหลายๆ หอม ปะโถ <laughs> สิบ่ได้เกลี่ยน้ำก่อนติ คนก่อนพี่น้อง ปะโถ ไก่ใส่น้ำหลาย เอาน้ำยาคือแซ่บแท้ ใส่ทั้งกะปิ ทั้งกะทิ ทั้งนั่น น้ำยาลูกเคิ่ง <laughs> เบิ่งผักพี่น้อง ผักไก่บ่ใส่ในนี่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าพุ้นน่ะ ก็สิมีถั่วงอก ก็สิมีถั่ว ก็สิมีผักกระเฉดบ้านเฮาเนาะ ยอดกระถิน นี่จ้ะ ก็มีสะระแหน่ มีผักดองอยู่จ้ะ แต่ว่าไก่บ่ได้หั่น เพราะว่าไก่ย้านกินแบบ มันหลายโพด สิกินบ่หมด ใส่ถั่ว ไก่บ่ได้เอาใส่ในไอ้จานเดียวกัน เพราะว่าหยัง ไก่ย้านแบบว่าถ้ามันกินบ่หมดจั่งซี้ ผักพวกเนี้ย ถ้ามันถืกไอ้น้ำยาร้อนๆ แล้วก็มันก็เสียจ้ะ ถ้ากิน อันนี้ถ้าเราเอาแยกจานไว้ ถ้ามันถืกนะ เฮาก็เก็บไว้ได้ ถ้ากินบ่หมดพี่น้อง อยู่นี่ ของพวกนี้แพง บ่คืออยู่บ้านเฮา บ้านเฮาหาเก็บข้างฮั้วเด้อพี่น้องเอ้ย ผักเกษตร ผักกระถิน ยอดกระถิน มาจ้า มากินนำกัน น้ำยาแซ่บแซ่บ ไก่เฮ็ดหม้อบักใหญ่ ไก่เฮ็ดแล้วไก่ห่อให้ลูกพร้อม ลูกชายมัก ตื่นมาเฮ็ดแต่เช้าพู้น เพราะมื้อนี้เขาสิไปเฮ็ดงาน เฮ็ดแล้วบัดนี้ก็ห่อให้พร้อม ลวกขนมเส้นไปให้พร้อม เขาเลิกงานมื้อแลง 5 ทุ่ม ก็สิได้กิน บ่ค่อยเห็นดอก ปกติถ้าไก่เฮ็ดกับข้าวหลายๆ จั่งซี้ กินซะบัดสิว่าเด้เนาะ ไก่เอาลูกโดดใส่ก่อน ไก่เฮ็ดบ่ค่อยเผ็ดปานใดจ้ะ ไก่ก็เน้นลูกโดดเอา เพราะว่าลูกอะ ลาวกินบ่ค่อยเผ็ดอะ ลูกโดดหลาย บ่ต้องห่วง <laughs> พุ้นน่ะจ้ะ ส่วนมากเฮ็ดกับข้าวหลายๆ จั่งซี้ ก็สิเอาไปให้ ไปทิ้งไว้ให้อยู่ห้อง บ่ค่อยเห็น เพราะว่าน้องแม็กส่วนมากสิเฮ็ดงานยามกะบ่าย บักถั่ว มาเด้อจ้า มาแซ่บๆ นำกัน ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์เด้อจ้า ขอบคุณทุกคนเด้อ ที่คอยเข้ามาเป็นกำลังใจให้ไก่ ยอดกฐินพี่น้อง สะระแหน่ สะระแหน่งามๆ ต้องได้ซดบักถั่ว สิเป็นนั่นทุลักทุเลแหน่ เพราะว่าลูกหาก็ไปหว่างหนึ่งเนี่ย เขาอยู่ก็เลยบ่ถ่าย <laughs> วัยรุ่นเขาก็สิบ่ค่อยมัก บ่แม่นบ่มักดอก แต่ว่าหั้นเตรียมของให้เขา ลูกโดดจักหน่อยก่อนเนาะ <coughs> กระชายพี่น้อง หิมะตก ถั่วใส่อีกก่อนพี่น้อง สิได้ซด แต่กี้เขาอยู่นำ เลิกโรงเรียนมาเขากะได้กินข้าวเนาะ <laughs> คนเป็นแม่เนาะ อยู่ไกลปานใดกะ เฮ็ดไปทิ้งไว้ให้อยู่ห้อง ย้านลูกหิวห่าเลิกงานมา เพราะว่าติ ลูกโดด โอ้ ลูกโดดสองสามโดดก็หูอื้อคือกัน เนี่ย เอา มาแซ่บๆ นำไก่เด้อจ้ะพี่น้อง แขนเสียก็ได้ แม่นนั่นเขาใหญ่เขาก็ห่วงเขาคือเก่าเนาะพี่น้องลูกก็ได้ อันเว้าเรื่องลูกชายบ่ทันได้แล้ว เฮ็ดกินอิหยังจั่งซี้ก็คิดฮอดก็เอาไปทิ้งไว้ให้อยู่ห้อง เฮ็ดแต่ละหลายหลาย เขาก็แยกไปอยู่ต่างหากแล้ว เช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ เราทำงานอยู่ในเมือง เขาก็อยู่ใกล้หม้องเฮ็ดงานพร้อม ยังไกลอยู่ถ้ามันไกลเนาะจ้ะ เขาก็อยู่นอกเมือง ขับรถไป25-30 นาทีพู้นเดะ ไปหาลูกเข้าเมือง ตอนลูกย้ายออกไปใหม่ๆพี่น้อง ตอนเพิ่นได้งานเฮ็ด ป้าๆกับไก่นี่โอ้ยพากันห่วงหลาย ไปหาลูกทุกมื้อ ไปซักผ้าให้ไปทำความสะอาดห้องให้ย้านลูกเมื่อยย้านลูกหิวเฮ็ดกับข้าวไปไว้ให้ <laughs> ทุกมื้อทุกมื้อห่วง แล้วเขาบ่เคยห่างเนาะอยู่นำกันตลอดจั่งซี้บัดพอเขาได้งานเฮ็ดเขาใหญ่แล้วเขาก็ต้องได้ไปอยู่ในเมืองก็ห่วง แล้วเราก็บ่คิดว่าลูกใหญ่เป็นจักเที่ยเนาะ <laughs> พากันไปเบิ่ง ปกติเขาอยู่นำเลิกโรงเรียนมาไก่ก็สิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำไว้ให้ ตอนนี้ก็ตอนเขาย้ายไปใหม่อู้ลูกกูกินข้าวไปน้อได้หยังกินน้อเฮ็ดกับข้าวเป็นบ่ขนาดว่าลูกเป็นกุ๊กเด้อพี่น้อง <laughs> ห่วงเขา เพราะว่าน้องแม็กเลาบ่กินอาหารฝรั่งเลากินอาหารไทย เป็นกุ๊กร้านอาหารฝรั่ง แต่ว่ากินอาหารไทย <coughs> ห่างเที่ยโทรมา แม่แม็กจะกินส้มตำฟ้าวว่าซั่นบัดนี้แม่ ขนาดลูกอยู่ใกล้ร้านไทยเด้อพี่น้อง บอกให้ลูกไปซื้อมาตำกินอยู่เดะเลาว่าตำไม่อร่อยเหมือนแม่ตำว่าซั่นว่าพอแต่ลูกเว้าจั่งซั้นโอ๊ยลูกว่าแม่ตำแซ่บฟ้าวว่าซั้นบัดนี้มันบ่มีบักหุ่งอยู่ในตู้เย็นก็ไปซื้อ ขับรถเป็นชั่วโมง <laughs> ไปซื้อมาตำไปให้เขา ตำแยกเครื่อง เลิกงานมาก็ให้เขาไปซั่วใส่กันเอา ลูกบ่เคยห่างเนาะพี่น้องห่วงทุกอย่าง เช็คทุกอย่าง บัดนี้จนเขาว่า แม่แม็กโตแล้วนะ ไม่ต้องห่วงหรอกว่าซั่นจั่งเออไคแหน่ ตะกี้เบิ่งฮอดแชมพูสบู่ยาสีฟันทุกอย่างพู้นเดะเตรียมไว้ให้ ไปเปลี่ยนผ้าปูบงปูบอนให้พู้นเดะพี่น้อง ตะกี้ใหม่ๆ เพราะว่าเราเคยเฮ็ดให้เนาะอยู่น่ะ ย้านเขาเฮ็ดบ่เป็น บัดเดี๋ยวนี้ <coughs> ไคแหน่แล้ว แซ่บ ลูกชายว่าน้ำยาอร่อยห่อว่าซั่น <laughs> แม่ก็ห่อให้ซะ ขนมเส้นว่ามันกิโลกว่า 2 โลมั้งห่อให้ ต้มสองถุง หิมะตกขาวจานพานข้างนอกพี่น้อง ได้ยินเสียงรถเกรดหิมะบึ้มๆอยู่ มากินเหี้ยปานเด็กน้อยครับ <coughs> ยอดผักกระถินน่ะ เพราะมันมาฮอดพี้พี่น้องมันก็ใบหล่น ใบแหน่ก็หล่นล้างนี่ว่ามันสิบ่เหลืออิหยังเหลือแต่ก้าน ขนาดตอนเราล้างมันหล่น ลูกสาวก็มักนะขนมเส้นพี่น้อง ลูกไก่ทั้งสองคนมักอาหารไทยหมด คิดพ้อไปกินอยู่ร้านอันขนมเส้น ผักหลายๆแหมพี่น้อง อยู่นี่ถ้าผักมาแต่เมืองไทยแพง บักหุ่งหน่วยหนึ่งเนี่ย กิโลละ 189 โครน หน่วยหนึ่งก็มาเกือบ 200 ถ้าบ่ซั้น 200 กว่าเลย ถ้าหน่วยสีใหญ่แน่พี่น้อง แพงก็ได้กินคือเก่า แนวเฮามัก น้ำยาปลานิลโตบักใหญ่เลยพี่น้อง ตกมืดตึ๊บแท้ ตกมืดตึ๊บแบบนี้แนมบ่เห็นทางเลยนะ ขับรถ เห็นบ่พี่น้อง มีกระจก บ่ค่อยเห็นดอก เออ จุ หมดเลยบัด ของมัก คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อจ้า ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือแวะเข้ามาให้กำลังใจ เข้ามาเบิ่ง ไก่ก็ขอขอบคุณหลายๆ จ้า ทุกกำลังใจ ไก่ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนคือกันจ้า คลิปนี้ก็ยาวแล้ว บ๊ายบายจ้า